ของคุณนกพงศกรหมอลำเสียงวีหกแล้วก็อลังการโชว์มือนีเพิ่นมารวมบุญน้ำค่ะพระเอกนกพงศกร นะคะแล้วก็ขอบคุณทีมงาน
จ้าสวยจ้าสวย จ้าสวย
โรงทานของเราด้วยนะคะอาหารขอบคุณแม่ครัวขอบคุณพี่น้องทุกคนที่มา
ยายต้องหาตังค์ไป
ร่วมบุญน้ำกันด้วยค่ะ
รักกันก่อนนะ
ฮะ พูดไม่ได้พูดบ่อยไม่ได้ สีว่าอย่ารอดี นั่นอีกใบหวยบ่ได้อีก
ของดีต้องฉายรอบเดียวใช่ไหมแม่
เอาตังมาให้ยายเก็บลูกให้ยายเก็บคุณยายเอาให้
ค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่มาให้ยายใหม่เอามาให้ยายใหม่ เอามาให้ยายดีๆ เดี๋ยวยายใส่กระเป๋าให้หนูมีกระเป๋า มายืนดูที่ยืน
สวดให้พระเอกนกแม่จ้า
มายายถือให้
ไม่ใช่ไม่ใช่
เน็ตบ่มี โอเคค่ะ กระเป๋าพี่ฟ้องนี่
เอานี่ค่ะ
ใส่กระเป๋าพี่ฟ้องก่อน
พักเบรก
ฟ้อง กระเป๋า แต่มีกระเป๋า
วันนี้ทำไมน้องเล่นด้วยแบบ
มีกระเป๋านี่กระเป๋ายาย เอาใส่กระเป๋ายาย นี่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 ใส่เลย
ค่ะผู้ใดคอมเมนต์ดีๆก็ให้ถูกหวยรวยเบอร์
นี่นี่ ใส่เข้าไป
ไปเอาเก็บ
ใส่เข้าไปให้มันเต็ม เต็มเลยมันเต็มเลยจ้าให้มันเต็มเต็มเลย ข้างนี้ข้างนี้เหรอ ข้างนี้มีไหมนะมานี่เร็วข้างนี้ก็มีค่ะ
มานี่เร็วพี่ฟองจะไปเอาของ
หนูไปเอามาอีกไปให้มันเต็มกระเป๋าเลยเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วมันยังไม่เต็มอ่ะ
โหล ทดสอบ โหล1 2 3 4
ให้หนูไปเอาตังมา ไปเอาตังมาไปหนูไปเอาตังมานะ เร็วๆใครจะให้หนูอ่ะ ไม่มีเลย ไปคุณแม่จ๋า
ตรวจสอบไหม
เน็ตบ่มี
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนนะครับผมหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับวันนี้นะครับผมได้รับเกียรติจากคุณแอนอรดีนะครับชวนมาบวงสรวงนะครับถือโอกาสนะครับผมมา กราบสักการะหรือว่ามาลองมาล่ำถวายเสียงนะครับผม
มิสแกนซัมสูง มิสแกนซัมสูงบกมือด้วย
แกนซัมสูง หนูอยากได้สวยๆเหมือนแม่เหมือนพี่ไหม
เอาเมื่อคืนนี้ทำการแสดงอยู่ที่อุบลราชธานีนะครับ400
ย่าไหม
กิโลนะครับ430 โล อยากโดดกลับมานี่เตยล่าแล้วกลับมาเลยว่าท่านได้นอนจากก้นอยู่นะครับผม แต่ว่าอยากมานะครับผมตั้งใจนะครับดีใจที่คุณแอนส่วนเพราะว่า กลับมาเรื่อยๆด้วยกันเพราะว่ามาเทียแรกเลยจากคุณแอนอรดีพามาตั้งแต่สมัยเฮ็ดวงนับกันมาล้ำน้ำวีหกตั้งแต่ปีแรกนะครับก็ได้มาจากยุนีนะครับคือจากคุณแอนมานั่นแหละตั้งแต่ว่าท่านได้มีอีหยังนะครับจนตอนนี้นะครับ สำนักวัดของเฮาการเจริญรุ่งเรืองไปหลายแล้วนะครับนี่ก็สิมาของานที่คุณแอนนั่นแหละนะครับ ขอให้ได้งานหลายๆคือคุณแอนอรดีนะครับแต่ว่าเดือนหนึ่งไก่บางจะสองมือก็ได้หายใจ <laughs> เด้อปูเอ้ยครับผม สวัสดีพี่น้องทั้งสตรีมไลฟ์พร้อมนะครับ มันคือคอยเถอะ เอาดับขึ้นได้อีกป่ะครับนี่ ได้ยินป่ะครับเอาอีกนิดนึงโอเคครับผมได้ละบาทนี้
เรียนร้องไหม
ผิดพลาดทางเทคนิค ปีนากายแอนอรดีเอาเคียงเสียงใหญ่มาโหลดบานนี้นะครับผม
ที่อะไร โอ้จังสี่ซะมาดังแห้งแท้
เออบัดนี้
เมื่อกี้ไม่ดัง
เสียงมาแล้ว
สกัดดาวรุ่งบ่พระอาจารย์
เสียงมาแล้ว
นมเสียนสีละสา โนหัตถาแทนมาลี บูชา เนื้อเกสี กราบบารมี ด้วยศรัทธา องค์ปู่ศรีสุโธ ขอเดโช
เออนั่งด้วยกันเอาไหว้พระ
จง รักษา
ไหว้มือไหว้พนมมือขึ้น
ยาสี ปทุมมา
ไหว้เหมือนยายสอนดี ไหว้ไหว้กับน้องเพชร ของหนูสอนลั่นเนี่ยโหเถียงนะน่ะตัวแค่นั้น
เชิญเสด็จ มาสดับขอจงรับ
ไหว้พี่ล่าไหว้ พี่ล่าไหว้ พี่ล่าไหว้เอาพี่ล่าไหว้
เขาแนมเบิ่งกีฬากีฬาก็ยกมือ
จำบ่ได้บ่ได้ลองโดน
เออดูพี่พลอยดูพี่พลอยพี่พลอยพี่พลอยกำลังนั่งนั่งสวยนั่งสวยนั่งเหมือนกัน นั่งเหมือนกัน นั่งเหมือนกันแล้ว เออขอพร
สาธุ สาธุ
สาธุเลยลูกสาธุเอาทีนี้ ลำลำ ลำเลยลำเลย
ให้ลูกให้เต้าที่มาเมื่อนี้จะเลื่อนลุงเรื่องในหน้าที่การงานเด้อปู่ย่าเอ้ยคิดสิ่งใดสมดังปรารถนาเงินไหลน่องทองไหลมาบ่เจ็บบ่จนบ่ป่วยเด้อสาธุ
เอาเด้อทำนายไปเด้อ เข้าไปนี่แต่ว่าพระอาจารย์ไม่ได้ฟันธงมาชนะเลิศถ้า2กับ3ต้องมีอันนี้คือการันตีให้เลยที่2ที่3
แดนนี้มีนามว่าคำชะโนด เมืองฟ้ามาโปรด ปัดเป่าเหล่าโพยไพพอง จอมนาคา นาคีบารมีคุ้มครอง บ้านเมืองเรืองรองใต้ร่มชะโนสวรรค์ เลือดเนื้อเชื้อไทยแห่งเมืองอุดร โนกพงศกร ขอพรให้สุขสดใส
ไปผูกแขน
ดลบันดาลความฝันให้ถึงเส้นชัย ขอเอาดวงใจ ถวายแด่จอมนาคา ปู่ศรีสุโธ ที่สถิตแห่งเมืองบาดาล เอกองค์นงพรานนาคียาศรีปทุมมา โปรดประทานพรชัยให้ลูกเถิดนา หลานองค์ปู่ย่า ขอเป็นขวัญใจมวลชน ฝากไว้ในนามของเสียงวิหก ขอจงป้องปก ให้น้องบินขึ้นเวหน กราบแผ่นดิน อุดรพระคุณยิ่งล้น ปู่ย่าจงดล มิ่งขวัญมงคลคุ้มครอง
กดตรงนี้ให้หน่อย พอแล้ว
ที่อาบน้ำ
ร้อนเลยเจ็บ
อยากให้ได้ยินเสียง กำลังเล่าเรื่อง
น้องไปแล้ว น้องไปแล้ว ยิ้มหน่อย
ที่ลาวเก็บมาย่ำเขาหน่ะต่ำย่ำเก็บมา
จังว่าไปยังไงมาไหนบ่ได้โทรหากันแล้ว เออ หันมาเขาเจ้ามา ก็บ่ได้มางานศพยายอ่ะแต่ว่า
เดี๋ยวเรามาลงเนี่ย
คอย
อย่าฟ้าไม่ได้จบไม่ได้จบเดี๋ยวเด้อยายอย่ามาตบมือ มันแหกมันแหกก็มือ